ค่ะผู้โชคดีของเราค่ะ
ขณะนี้นะคะ เรากำลังจะไปถามเพื่อนๆของเรานะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะในการมาครั้งในครั้งนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน
ครับผม
เอาใหม่อีกรอบค่ะ
แนะนำตัวค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแบงค์ครับ ชื่อจริงนายปฏิวัติหานสุทธิชัย เรียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ศึกษาสาขาครุศาสตร์ครับผม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ
ใช่วันนี้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
วันนี้ใช่ไหมครับตั้งแต่มาถึงเลยก็รอ คนที่มาจากสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์ฮะแล้วก็รอทานข้าวกัน
ค่ะเป็นไงบ้างกับข้าวมื้อเที่ยงอร่อยไหม
ตอนประมาณ 11 โมง โอ้โห อร่อยมากฮะ มีทั้ง
เอ้า มีอะไรจะอะไรพิเศษพิเศษอย่างงี้ไหม
มีอะไรพิเศษก็คือเค้กฮะอร่อยมาก
แน่นอนคนซื้อ
ไม่คิดว่าฉันแบบอะไรอย่างงี้
อ้าวหล่นเลย
อ้าวแล้วยังไงต่อคะวันนี้ทำอะไรบ้าง
อ๋อวันนี้ฮะหลังจากนั้นก็มาบูรณาวัดบูรณะหรือบูรณะนะบูรณะ
บูรณะค่ะบูรณะ
บูรณะวัดครับ
จ้า
ก็จะมีการทำความสะอาดรอบวัดนั่งสมาธิแล้วก็ทำความสะอาดภายในศาลาครับผม
วันนี้ได้ทำอะไรมั่ง
วันนี้ทำอะไรบ้าง
ใช่
ก็ผมก็ตัดหญ้านั่งสมาธิกวาดบ้านเอ้ยไม่ให้กวาดบ้านดิกวาดศาลาครับแล้วก็ถูศาลา ขูดเทียน มากมายเลยครับ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะฮะ ให้มีอะไรเขาเรียก มีความคิดริเริ่มนะฮะที่จะ รักษาศาสนาพุทธของเราให้คงอยู่ตลอดไปนะครับ ทำให้เราจิตใจเราสงบด้วย ไม่คิดฟุ้งซ่าน
เหรอจ๊ะ
ใช่ครับ ดีกว่าเราไปนั่งเศร้าอกหักกับใครบางคนก็ไม่รู้
โอ้อันนี้มาฝากใจอะไรอย่างเงี้ย ค่ะงั้นก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาไปค่ะเราจะไปพบกับ
ต่อไปนะคะเราก็จะไปหาผู้โชคดีของเรา นี่ค่ะพี่เสกค่ะ
พี่เสกค่ะ
มาค่ะ นี่คือผมหน้าผู้โชคดีของเรานะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อนายพงศักดิ์สุโธครับ
มาจาก มอไหนคะ
มาจากม.ราชภัฏสุรินทร์สาขานิติศาสตร์ครับ
ได้ทำอะไรบ้างคะเกี่ยวกับ ในการ มาค่ายวันนี้
ก็ ตั้งแต่แรกเลยก็ขึ้นรถไฟมาครับ
เกือบไม่ทัน
ขึ้นรถไฟมานี่มาถึงนี่ก็มากินข้าวร่วมกับเพื่อนๆม.ศรีเกษแล้วก็ม.บุรีรัมย์ครับ แล้ว
นะคะ
ก็มาได้ตั้งแต่เช้าก็มาได้พัฒนาวัดนะครับ
หน้าที่ได้รับมอบหมายอะไรบ้างคะ
ก็ ทำที่เขาเกือบทุกอย่างครับทั้งจุดไฟ
วันนี้เป็นกรรมกรนะคะพี่เสกของเรา
ผสมปูนครับแบกปูนก็โอ้โห
แผนกตัดหญ้า
แล้วก็ตอนบ่ายก็ ล้างโถครับ
ล้างโถเลยคะ
รบกวนการสัมภาษณ์สักนิดนะคะ
ล้างโถไอ้กระโถนะครับผม
ค่ะค่ะแล้วก็โถส้วมค่ะ แล้วมาดูเพื่อนของเราหน่อยชื่ออะไรคะ
ชื่อเริมครับม.ราชภัฏสุรินทร์ครับ ขาสังคมศึกษาครับ
ปีไหนคะ
ปีหนึ่งครับ
อ๋อ น้องปีหนึ่งของเรา เป็นยังไงบ้าง
ครับรู้สึกปลื้มมากเลยครับที่ได้มาพัฒนาวัดนะครับ
นี่ แนะนำหน่อยชื่ออะไรคะ
ครับ ชื่อยูครับ จากม.ราชภัฏสุรินทร์ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่
ก็รู้สึกปลื้มครับ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนครับ
แล้วได้ทำหน้าที่อะไรบ้างคะมอบหมายอะไรบ้าง
ก็กวาดลานวัดครับ กวาดเศษใบไม้ครับ เก็บขยะครับ
เดี๋ยวเราไป
แล้วมีอะไรจะฝากเพื่อนๆอีกไหมคะ
ก็ สิ่งที่มีก็มีแต่ฝากบุญครับฝากอนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับ
สาธ
ค่ะ
ุ
ต่อไปนะคะมาดูพี่ใหญ่สองคนของเรานะคะ
พี่ใหญ่สองคน
ตอบเลยค่ะ
ว่ายังไงบ้าง
ไหมเอาไหม
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
อ๋อรู้สึกปลื้มมากเลยค่ะ ได้พัฒนาวัดค่ะ วันนี้ก็ แต่ก่อนก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็สะอาดแล้วค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่ออะไร
ชื่อพี่ตาค่ะ อยู่ราชภัฏสุรินทร์นะคะ
ค่ะ
ก็กดเหมือนที่เราถ่ายรูปนั่นแหละ
ต่อไปพี่ดิดค่ะ
ก็สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ดิตนะครับ ก็เรียนอยู่ราชภัฏสุรินทร์นะครับ เป็นรองประธานชมรมพุทธราชภัฏสุรินทร์นะครับ
นะคะ
นี่ประธานนะครับ
อ๋อ
ประธานนี่สุดยอดมากเลยนะครับ
จริงเหรอ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจและปลาบปลื้มดีใจมากเลย ที่น้องๆสามสถาบันราชภัฏสุรินทร์ราชภัฏบุรีรัมย์
มายังไงคะ
แล้วก็ราชภัฏศรีสะเกษนะครับ ได้มาช่วยกันพัฒนาวัดแห่งนี้นะครับ วัดบ้านสบานนะครับ ให้เจริญรุ่งเรืองครับ พุทธศาสนาจะอยู่กับคนไทยไปอีกนานนะครับ
สา
สาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะคะ ริมห้วยค่ะ ริมห้วย เราพบผู้โชคดีของเราแล้ว3ท่านนะคะ
นี่นะคะ น้องหญิงของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องหญิงค่ะ
ค่ะ
พี่คะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกเหรอคะ ก็วันนี้ก็รู้สึกปลื้มมากเลยค่ะ ไม่เคยได้ทำอะไรแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ ทั้งกวาดศาลาวัดทั้งเช็ดเสื่อเช็ดกระจกอะค่ะ ก็เช็ดตั้งแต่ข้างล่างนะคะ ส่วนสูงไม่ถึงค่ะ
ค่ะ รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้รู้สึกอบอุ่นยังไงบ้าง
อบอุ่นมากๆเลยค่ะ พี่ๆจากม.ราชภัฏศรีสะเกษก็มาก่อนก็อุตส่าห์รอทานข้าวพร้อมกัน
ค่ะ
ค่ะปลื้มมากเลยค่ะ
นะคะต่อไปนะคะเรามาดูเพื่อนๆอีกหลายๆคนของเรานะคะ
เอาไปค่ะ
อุ้ยทำว่าจะทำอีกอย่างหนึ่งที่เรากระโดด ค่ะค่ะคุณพี่คะคุณพี่คะ ดีจังเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อจุ๊บแจงนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ
ค่ะวันนี้
โอ
รู้สึกยังไงบ้าง้คะ
วันนี้สนุกมากๆ
เลยค่ะประทับใจมากๆเลยตั้งแต่เช้าเนี่ยโอ้โหมาถึงบรรยากาศ ทุกคนต้อนรับอบอุ่นมากๆเลยค่ะเราแบบได้กินอาหารที่อร่อยนะคะ เป็นกันเองมากๆเลย แล้วก็ได้มาทำความสะอาดวัดนะคะ แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์นะคะ นี่เห็นไหมคะ เก็บขยะ
เห็นค่ะเห็น เป็นยังไงบ้างคะได้ทำอะไรบ้างคะวันนี้
โอ้เยอะแยะเลยค่ะ กวาดลานวัดนะคะ เช็ดกระจกโอ้แบบโอ้โหบรรยายไม่หมดเลยจริงๆอ่ะเอาแค่นี้น้อยๆก่อนละกัน
ใช่เมื่อกี้เห็นนั่งสมาธิรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ สบายมากๆเลย แล้วก็มีแอบหลับนิดนึง
รู้สึกผ่อนคลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็หลังจากที่เราได้แบบเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันเนาะก็ได้นั่งผ่อนคลายกันสบายดี
ไปค่ะ เราจะไป กำลังยืนชมวิวอยู่เลยนะคะ เดินหนีตลอดเลยค่ะคนนี้
สัมภาษณ์หน่อยค่ะสวัสดีค่ะเลยค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ตกหลุมแล้ว
พูดดังๆเลย อ่ะ
อ๋อรู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ก็ดี เหนื่อยด้วย รู้สึกปลื้มมากเลยค่ะที่ว่าได้มาทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ยังไงคะแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่านั่งสมาธิด้วยใช่ไหมคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็นั่งสมาธิ
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าผ่อนคลายสงบหรือว่าเฮ้ยรู้สึกว่าพอแบบนั่งเสร็จแล้วแบบ alert มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกยังไงคะรู้สึกผ่อนคลายหรือเปล่า โอ้ยคนนี้เขาเป็นคนพูดน้อยค่ะ
พูด10คำตอบมาคำเดียวนะคะอื้อนะคะ
แน่นอนค่ะแน่นอน
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปถามศรีสะเกษกันดีกว่า โอ้ไปไป ไปเลย
100คนที่ดูดี คุณคือผู้โชคดีคนนั้นนะ
ค่ะพี่บอยตลก
ไม่ได้ พี่กวางอย่าหนี
อย่างขาวอ่ะ
ทำอะไรกันนี่ฮะ
เป็นพิธีกรที่ไหน
พี่กวางอย่าโดดน้
กวางทุกคนให้อภัยแล้วกวาง
ดอกตะเกียบดอกตะเกียบ
ำดอกมันงามนี่แต่
ดอกอะไรนะ
ดอกตะเกียบ
โอ้ยมือเมื่อกี้มันเงยขึ้น แต่ก็ได้อยู่
อ่ะอะไร
นกหงน้ำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือมอไหนคะ
ศรีสะเกษ
อะไรแนะนำชื่อเลยค่ะ
ชื่อสุมาลีสุเวชมงคลค่ะ
ชื่อมุกดาบุตรวงศ์ค่ะ
ค่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ว่าได้มาทำกิจกรรมในวันนี้
วันนี้นะคะพูดได้คำเดียวเลยค่ะว่าปลื้มมากๆเลยค่ะ
สนุกแล้วก็มันมากกับการกวาดทำความสะอาดศาลาพระ ใช่ไหม
และกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ทำทุกอย่างเลยค่ะที่ขวางหน้า
มีอะไรทำทำหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกวาดถูเช็ด เก็บขยะเนาะ
ขยะขยะ
นี่
พลเมืองดีมากๆค่ะ มาอีกคนนึง
ค่ะ ส่วนท่าน
ผู้บุกเบิกของเราวันนี้รู้สึกว่าหนักหนามากพี่แอร์คาราบาว
ไปแล้ว
อะไรนี่นะ
ท่านครับโอ้ยเดี๋ยวครับสัมภาษณ์ก่อนฮะ
สัมผัสก่อนใช่ไหม
สัมภาษณ์ก่อนอ่ะ
อ้าววันนี้คุณทำอะไรบ้างครับ
ผมเหรอ
ครับ
ผมก็เดินไปทั่วที่ทั่วแดน
อ๋อคนเล่ร่อนใช่ไหมฮะอ๋อไม่ใช่ฮะโอ้เหมือนมากเหมือนมาก
ใส่แว่นคือเลย ใส่แว่นคล้ายนะคะ
อ๋อวันนี้เป็นไงบ้างครับนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิแหละครับ
อ่า
พอนั่งลงปุ๊บ
ทำไมกล้องนี่ขาวจัง
หลับใช่ไหมฮะ
มันก็ ไม่หรอก
อ๋อไม่หลับนะอ๋อดี
ก็ดีนะรู้สึกดีนะ
อ๋อแล้วเป็นไงมั่งมาวัดครั้งนี้ครั้งแรก
โอ้ยผมมาวัดตลอดผมมาวัดบ่อย
อ๋อมาเผาศพ
วัดนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กิจกรรมในวันนี้มีทำอะไรบ้างคะ
แล้วครับ
เหรอครับอะไรวันนี้ทำอะไร
วันนี้ ก็จะมีตัดหญ้า
อ๋อ
ขอโทษนะครับ
เป็นไงบ้างคะเหมือนมากๆเลยค่ะเหมือนไปสมัครพะโลงได้เลยนะคะ
รู้สึกดีครับ ครับรู้สึกสนุกมากเลยกับกิจกรรมตัดหญ้า
เหมาะอย่างยิ่ง
โอ้โหเป็นคนชอบตัดหญ้าแสดงว่าชอบเป็นคนสวนใช่ไหม
ครับผม
อื้อหือ
สุดยอดอนาคตอาชีพนี้
เรียนทำไมเนี่ย
ฮะ
ได้รับแล้วครับวันนี้ได้รับอาหารมาทาน
รู้สึกว่ามีอะไรแบบพิเศษอร่อยอร่อยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เค้กครับเค้กอร่อยมาก
เหรอคะ
เหรอคะเอ้ยคนซื้อ
คิดเหมือนกันเลยคิดเหมือนกัน
ค่ะ มีอะไรจะบอกไหมคะ
ก็ดีนะครับ
ดีอีกแล้วอะไรดีครับอย่าเพิ่งไป
<laughs> ก็ที่ทำวันนี้ก็ดีนะ
อะไรดี อะไรทำวันนี้แล้วดีอะไร
ก็ทุกอย่างครับดี
โอ้ทุกอย่างก็บอกผู้ชมทางบ้านก่อนดิอะไร
ก็ตัดหญ้าดี
อ๋อตัดหญ้าดีอ๋อ
อ๋อเขาชอบตัดหญ้าเขาให้เขาอยู่กับหญ้าไม่ใช่ค่ะโอเคค่ะ
นั่งสมาธิก็ดี
อืมครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ
ครับ
ต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์นะคะน้องชายของท่านประธานศรีสะเกษนะคะ
ค่ะ
เอาแล้วค่ะ
จะ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องโม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยค่ะชื่ออะไรคะมาจากที่ไหนคะ
ครับชื่อพานุพลครับ มาจากศรีเกษโอ้สุรินทร์ครับ
หลงบ้านตัวเอง ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างในกิจกรรมครั้งนี้คะ
ก็ปลื้มครับดี
คุณแบงค์เชิญค่ะคุณแบงค์
ก็ดีนะครับ
อ๋อเพิ่มก็ดีอะไรอีกครับเหมือนคนเมื่อกี้เลยก็ดีนะอะไรดี
ก็เขินด้วยนะครับ
พูดเยอะๆหน่อย
เขินทำไมเนี่ยคนกันเอง
โอ๊ย
คนเยอะแยะ
ครับผมอ๋อ
พี่ต้นค่ะเอาคนพี่ต้นรู้สึกยังไงบ้างกับกิจกรรมที่ได้รับมีอะไรบ้างคะกิจกรรมที่ได้
พี่เลยไปไหน ท่านเหนื่อยไหม
ก็
มีท่านเหนื่อย
เช็ดพระพุทธรูปครับ แล้วก็
รู้สึกสว่างไหมคะ
สว่าง
รู้สึกสว่างมากเลยนะคะว่าอยู่ไกลนะคะ
ไม่นะครับหน้ามันนะครับ
ไฟไหนไฟไม่มี
ตอนนี้ครับ
ครับแล้วเป็นไงวันนี้กินข้าวอีกไหม
ก็อิ่มครับ ผมอิ่มประจำอยู่แล้วครับ ไม่มีวันไหนไม่อิ่ม
บรรยากา ศโดยรวมของวันนี้ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ยกินเยอะ
ครับ ดีครับ แล้วก็
ดีอีกแล้วอะไรดี
ปลื้มแล้วก็ ที่สำคัญครับอิ่มครับ กินอิ่มฟรีด้วยครับวันนี้ครับ
โอ้
ค่ะ
ยฟรี
รู้สึกยังไงคะแบบสามสถาบันแล้วแบบมัน
อันนี้มาฟรีเลย มารวมกันเป็นไงครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ความสัมพันธ์เป็นไงมั่ง
ปืนแรงแฟง ปลื้มอีกแล้วครับ
อ๋อปลื้ม
อ๋อพูดได้คำเดียวค่ะว่าปลื้มนะคะ
และไอคนข้างหลังนี่ผีบ้าใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
เอาขอบคุณครับผม
ค่ะ
แงะครับพี่แงะ
ไอ้นมไม่ลงไป
ต่อไปค่ะต่อไปค่ะ
อันนี้ไปกึกว่า
โอ้ยเนาะว่าได้
โอ้ย
เอาเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ไหม นี่มาถ่ายรูปก่อน
เอาพี่ เอาสัมภาษณ์ก่อน
อะไร
เอาเร็วพี่แปม เดี๋ยวพี่อุ๊บไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ชื่ออุ๊บค่ะ
ค่ะจากสถาบัน
ราชภัฏสุรินทร์ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
อ๋อดีใจมากเลยที่ได้มาพัฒนาที่วัดนี้ค่ะรู้สึกปลื้มแล้วก็ปลื้มค่ะ
เรียนแบบคำพูดผมเนี่ย
แล้วได้รับกิจกรรมอะไรบ้างที่ได้
ก็ ทำความสะอาดบริเวณ รอบๆโบสถ์นะคะ
โอ้ย
แล้วอะไรต่อคะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงคะเมื่อกี้ได้นั่งสมาธิอะไรยังไงไหมคะ